สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีวอก ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในคำทำนายของไพ่ชุดนี้ ไพ่ใบแรกเนี่ยเอ่อเป็นตัวแทนของคุณที่ตอนนี้เนี่ยคุณกำลัง คิดทบทวนในเรื่อง ความสัมพันธ์นะคิดทบทวนในเรื่องการตัดสินใจ ว่าคุณ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีกับสิ่งที่คุณเนี่ยได้ ดำเนินมาแล้วได้ลงทุนลงแรงมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่อง ธุรกิจการลงทุนผลประโยชน์ของคุณ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดนะ แล้วก็ ในเหตุการณ์นี้เนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องคู่ครอง คุณก็อาจจะไม่ได้รับความร่วมมือจากคนคนนี้ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ห้าดาบแล้วก็ไพ่คิงถือดาบนะ คนคนนี้เนี่ยในช่วงเวลานี้เขาอาจจะปฏิบัติกับคุณอย่างไม่เป็นธรรม หรือเขาคิดว่าเขาอยู่ในฐานะที่ถือไพ่เหนือกว่า บางครั้งเขาก็อาจจะปฏิบัติกับคุณหรือว่าทำกับคุณ เอ่อเหมือนคนจนตรอกนะกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณ ยังต้องพึ่งพาอาศัยคนคนนี้นะนั่นก็คือพลังงานของไพ่เก้าเหรียญ ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยบ่งบอกถึงสถานะแล้วก็ตัวตนของคุณด้วยในเรื่องความเป็นอยู่ กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์อยากให้ใคร เอ่อเลี้ยงดูคุณหรือว่าคุณ เอ่อติดอยู่ กับ ตรง ภาพลักษณ์นะ ที่ถึงแม้ว่าคุณรู้ว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คนภายนอกเนี่ยเขาอาจจะชื่นชมเขานึกว่าคุณเนี่ยมี ความเป็นอยู่มีชีวิตที่สุขสบาย แต่พลังงานของไพ่ห้าดาบแล้วก็ไพ่คิงถือดาบเนี่ย บวกกับไพ่ The Hermit บอกให้ เรารู้ว่าสถานภาพของคุณเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดไพ่ The Hermit เนี่ยคุณซ่อนความรู้สึกของคุณบวกกับพลังงานของไพ่เอ่อห้าถ้วยเนี่ย มันก็บ่งบอกอีกว่าคุณกำลังชั่งใจว่า เอ่อคุณจะหลอกตัวเองอีกต่อไปได้ยังไงนะ ในเมื่อเอ่อความเป็นจริงแล้วเนี่ย การที่คุณต้องทนอยู่ตรงนี้นะมันจะต้องแลกมากับบางสิ่ง อาจจะต้องถูกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยควบคุมนะอันนี้ก็คือเป็นสถานการณ์ของใครใครบางคนที่กำลังเผชิญอยู่ในความสัมพันธ์ และในอีกด้านหนึ่งของความสัมพันธ์ของใครบางคน คุณกำลัง รับมือกับคู่ครองที่บางครั้งเนี่ยคุณพึ่งพาอาศัยไม่ได้เลยนะ เป็นคนที่เจ้าอารมณ์ชอบใช้อำนาจ ในการ ควบคุมแล้วก็รับมือกับปัญหาแล้ว เอ่อ เขาเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลนะ ถึงแม้ว่าเขาจะ เอ่อ ไม่ช่วยเหลือหรือว่าเป็นที่พึ่งพาให้กับคุณได้ แต่เขายังใช้อำนาจหน้าที่ของเขาในทางที่ไม่ถูกไม่ควร กดดันคุณนะให้คุณเนี่ยเป็นคนเอ่อ ออกไปหางานทำให้คุณเนี่ยเอ่อ เป็นผู้นำหาเงินมาจุนเจือให้กับเขา บางครั้งคุณอาจจะเจอคนในลักษณะนี้นะนั่นก็คือเอ่อ พลังงานของไพ่อัศวินถือเหรียญแล้วก็ไพ่ห้าดาบไพ่คิงถือดาบ ทีนี้ความสัมพันธ์หรือว่า สิ่งที่คุณคาดหวังสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ที่ภายนอกอ่ะดูเหมือนว่าดีเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยพยายามปกปิด ความจริงกับคนภายนอกหรือว่าคุณพยายาม สร้างภาพลักษณ์ให้คนเข้าใจว่า ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันโอเคไม่มีปัญหาอะไรเพราะคุณ คุณรักษาหน้าอีกฝ่ายหนึ่งนะแล้วคุณก็พยายามรักษาหน้าของตัวคุณเองกับความสัมพันธ์นี้ที่ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีใครบางคนเคยพูดกับคุณไว้เคยเตือนคุณไว้นะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ห้าดาบว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณจะพบกับความเสียใจนะเพราะคนคนนี้เนี่ย นิสัยเขาเอ่อเข้ากับคนยากนะที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำให้ใครหลายคนผิดหวังหรือว่าใครบางคนเนี่ยเอ่อทน ความ ใจร้อนทนความเห็นแก่ตัวทนความก้าวร้าวของเขาไม่ได้ทีนี้ตอนนี้เนี่ย คุณกำลังเผชิญอยู่แล้วคุณก็ได้รู้คำตอบสิ่งนี้ด้วยตัวคุณเองอย่างชัดเจนนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Hermit แล้วก็ไพ่ห้าถ้วย มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้เนี่ยคุณก็กำลังลังเลว่า จะเอายังไงดีจะออกจากตรงนี้ หรือว่าจะทนอยู่ตรงนี้ต่อไปนะ คุณเริ่มไม่มีความสุขเพราะว่า เอ่อสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะ เอ่อพลังงานของไพ่หกไม้เท้า ที่เป็นไพ่กลับหัว คือตอนนี้เนี่ยคุณก็พยายามที่จะ เอ่อปกปิดสถานภาพตัวคุณเองแล้วก็ปกปิดความ เอ่อผิดพลาด เอ่อในคู่ครองของคุณนะ เอ่อพยายามรักษาหน้าเขาพยายามที่จะไม่พูดว่าเอ่อสิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะคุณเจออะไรยังไงบ้างนะแล้วในสถานการณ์นี้ดูเหมือนว่าคุณก็ยังต้องเอ่อพึ่งพาอาศัยกันนะกรณีบางคน คุณก็เลยเลือกที่จะไม่พูดถึงความรู้สึก แล้วก็ไม่มีการเรียกร้องไม่มีการต่อว่าต่อขานอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าคุณก็เห็นพลังงานของไพ่ห้าดาบไพ่คิงถือดาบ ถ้าเกิดว่าคุณเรียกร้องต่อต้านเขาก็จะ กำจัดคุณออกไปจากตรงนี้นะนั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วคือสิ่งที่คุณกลัว ทีนี้พลังงานของไพ่ The Chariot เนี่ย ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณก็เลือก ที่จะ ไปต่อในความสัมพันธ์เลือกที่จะพยายามประคับประคอง เอ่อความสัมพันธ์อันนี้ถึงแม้ว่าคุณ ต้องซ่อนความรู้สึกทำเป็นเหมือนกับว่า คุณไม่เจ็บปวด ทุกอย่างเนี่ยมันดูราบรื่นนะเพราะว่าคุณไม่อยากให้ ใครมาตัดสินหรือว่าคุณไม่อยากให้ใครมาหัวเราะเยาะคุณเพราะที่ผ่านมาเนี่ย บางครั้งคุณอาจจะแบบว่าทำตัวแบบ โชว์ออฟหรือว่าทำตัวเปรียบเทียบแข่งขันกับ เอ่อเพื่อนฝูงของคุณหรืออะไรทำนองเนี่ยนะมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าพอมันมีเรื่องราวลักษณะนี้เกิดขึ้นนะ การที่คุณอยู่กับใครบางคนตรงนี้เนี่ยคุณก็เลยต้องเลือกที่จะทน เลือกที่จะเอ่อเดินต่อไปในความสัมพันธ์ทั้งๆที่ในใจของคุณเนี่ย คิดอยากที่จะจบละนะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณ เลือกที่จะอยู่ตรงนี้เองแต่เอาจริงๆแล้วนะถ้าเกิดว่า ตัวแทนของคุณเนี่ยเป็น พลังงานของไพ่เก้าเหรียญ จริงๆแล้วเนี่ยคุณก็มีดีในตัวของคุณนะคุณก็เป็นคนเก่ง นะคุณก็มีคุณค่าในตัวของคุณการที่คุณอะ มาอยู่ตรงนี้ได้หรือว่าการที่คนคนนี้เนี่ยเขาเลือกคุณเข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ยก็หมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็มีอะไรดีเหมือนกันคุณเป็นคนที่มีความสามารถ มีชื่อเสียงมีหน้าตาแล้วก็มีเงินทองแต่การที่คุณอยู่กับเขาตรงนี้เนี่ยบางทีเหมือนกับว่าคุณอยากที่จะเอาอกเอาใจกับอีกฝ่ายหนึ่งคุณจะคุณอาจที่จะปนเปื้อพยายามทำให้เขาเห็นว่า คุณเนี่ยเอ่อเก่งมีความสามารถ เอ่อเหมาะที่เขาเนี่ยควรที่จะเลือกคุณมาอยู่ในความสัมพันธ์เอ่อ เอ่อคุณอยากจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเอ่อหยุดอยู่ที่คุณนะ คุณจะทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดคุณจะพยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนคนนี้นะ อันนั้นก็คือสิ่งที่คุณเนี่ย เลือกปฏิบัติแล้วก็ยอม ทุ่มเทจิตใจ นะยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ของคุณ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องมาเจอเอ่อเหตุการณ์ในลักษณะนี้ตอนนี้คุณได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนี้แล้วความพยายามของคุณเนี่ยเบื้องบนอยากให้คุณเนี่ย ใช้สิ่งนี้เนี่ยเอากลับไป นะสร้างผลงานหรือว่า ทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเล็กๆน้อยๆนะไม่ว่าจะเป็นการที่คุณจะออกจากไอ้ความสัมพันธ์อันนี้ที่มันไม่เฮลตี้ ที่ คุณรู้สึกว่าคุณถูกกดดันคุณจะต้องเอ่อ ทำ หรือว่าจะต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นทุกอย่างกับการที่ว่าคุณสมควรที่จะอยู่ตรงนี้นะโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขามีแต่เรียกร้องเอาจากคุณมีแต่ควบคุม คุณแล้วก็คาดหวังจากคุณโดยที่บางคนเนี่ย ไม่คิดที่จะช่วยเหลือคุณด้วยซ้ำ อันนี้เนี่ยคุณจะต้องเอ่อทำใจแล้วคุณจะต้อง เอ่อยอมรับ ความจริงให้ได้กับสถานภาพที่เป็นอยู่ แล้วคุณก็ต้องลุกขึ้นมาสู้แทนที่จะมานั่งเอ่อ ปกป้องคนคนนี้นะแล้วก็เอ่อ ปกป้องสถานภาพตัวคุณเองแต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ เหมือนเป็นการ ปิดกั้นโอกาสตัวคุณเองแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วคนคนนี้ไม่ได้คิดที่จะช่วยเหลือคุณ ต่อให้เขามีเงินนะเขาก็ไม่ได้ช่วยคุณเพราะว่าสิ่งที่เขามองคุณน่ะ ตั้งแต่แรกน่ะมันก็คือ สิ่งที่คุณมีหรือว่าสิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณ ตอนนี้เนี่ยคุณก็รู้คำตอบแล้วทีนี้เบื้องบนอยากให้คุณเนี่ย เอาเวลาเอาพลังงานของคุณทั้งหมดเนี่ย ไปสร้างสรรค์ผลงานอะไรบางอย่างเพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคุณอาจจะกลับไปหาครอบครัวอาจจะกลับไปหาความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงแล้วก็ เงินทองเงินเก็บที่คุณพอมีเนี่ยนะคุณสามารถเอามา ทำธุรกิจลงทุนอะไรบางอย่างซึ่งบางคนเนี่ยตอนนี้คุณก็อาจ จะกำลังทำ เอ่อทำโปรเจกต์ทำ business เอ่อที่เป็นเหมือน sideline อะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้ เบื้องบนก็อยากให้คุณเนี่ย ทำสิ่งนี้ต่อไปแล้วอยากให้คุณเนี่ยโฟกัสไปกับสิ่งนี้แล้วไม่ต้องไปทุ่มเทเอาอกเอาใจใครมากมาย แล้ว คุณก็ลองดูซิว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ จะเป็นไปในรูปแบบไหนถ้าเกิดว่าคุณเลิกที่จะเอาอกเอาใจเขานะแล้วทีนี้เนี่ยเขาจะปฏิบัติกับคุณยังไงนะเขาจะไปต่อในความสัมพันธ์หรือว่าเขาจะทิ้งคุณนะเที่ยวนี้คุณก็จะได้เห็น แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามันมีวันนั้นเกิดขึ้น วันที่ว่าเออ เขาอาจจะทิ้งคุณหรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ทิ้งเขาก็ได้นะเพราะในเหตุการณ์นี้มันจะมี การตัดสินใจที่จะเกิดขึ้นเป็นพลังงานของไพ่คิงถือดาบเพราะการกระทำที่คุณปฏิบัติต่อกันมันผลักดันอะ ให้คุณเลือกที่จะออกจากตรงจุดนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณคุณคิดเอาไว้แล้วในหัวสมองนะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะรอโอกาสที่ดีๆฉะนั้นคุณก็ต้อง เอ่อใช้ช่วงเวลานี้เนี่ย ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองระหว่างที่ยังอยู่ตรงนี้นะต้องออกมาศึกษาวิชาชีพต้องออกมาเริ่มทำธุรกิจทำอะไรบางอย่างทำผลงานบางอย่างเพราะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถคุณจะอยู่รอดและคุณจะไปได้ด้วยโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครคุณต้องพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นเพราะที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็ประสบความสำเร็จแหละมันถึงได้โชว์หน้าไพ่เก้าเหรียญขึ้นมานะแต่การที่คุณอยู่กับใครบางคนเนี่ยดูเหมือนว่า สิ่งที่คุณมีน่ะมันเริ่มจะล่อยหลอลงไปแล้วพอล่อยหลอปุ๊บกลายเป็นว่าเขา กับด้อยค่าคุณไม่ได้คิดที่จะช่วยสร้างช่วยหาแล้วก็ยังมองคุณอีกว่าคุณจะ เอ่อสามารถเอ่อ เลี้ยงดูเขาได้ไหมหรือว่าคุณสามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ไหมถ้าไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะไม่เอาคุณนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกแบบนี้ในความสัมพันธ์นะ ตอนนี้เนี่ยคุณจะต้องหันกลับมารักตัวคุณเองก่อนเลยเพราะคุณเริ่มรู้แล้วว่าธาตุแท้ของคนคนนี้ในยามที่คุณลำบากเนี่ย เขาไม่ได้คิดที่จะช่วยเหลือคุณคุณคาดหวังจากเขาไม่ได้นะอันนี้เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็ขอให้คุณนะรอเวลาที่เหมาะสมแล้วกันขึ้นอยู่กับความพร้อมของคุณผู้จัดก็อธิบายความหมายของหน้าไพ่ให้คุณได้รู้แล้วถึงธาตุแท้ตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งถึงสถานภาพของตัวคุณเอง และส่วนในเรื่องการงานของคุณเนี่ย บางครั้ง ตัวแทนของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของไพ่เก้าเหรียญคุณอยู่ในฐานะที่ค่อนข้างมั่นคงอยู่ในตำแหน่งงานที่ดีนะ แล้วก็บางทีเนี่ยเพื่อนร่วมงานอาจจะอิจฉาหรือว่าจ้องจับผิดคุณนะอาจจะทำตัว แบ่งแยก แล้วก็ต่อต้านคุณ นั่นก็คือสิ่งที่คุณกำลังรับมืออยู่นะในที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ที่เอ่อคอยหาเรื่องนะคอยจับผิดคุณ และในเวลาเดียวกันเนี่ยเอ่อพลังงานของไพ่ คิงถือดาบเนี่ย อาจจะเป็นตัวแทนของเจ้านายเจ้าของกิจการด้วยที่บางครั้ง ช่วงเวลานี้เอ่อถ้าไพ่ใบนี้เนี่ยมาปรากฏคู่กับไพ่หกไม้เท้าก็หมายถึงสถานการณ์ที่บางครั้ง ตอนนี้เขาอาจจะมีแผนการบางอย่างที่คิดที่จะกำจัดคุณออกจากตรงจุดนี้ เพราะว่าเอ่อถ้าคุณอยู่ตรงนี้มานานเนี่ยเงินเดือนของคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงกว่าคนอื่นนะทีนี้เขาก็เลยคิดที่จะ ตัดรายได้เออตัดรายจ่ายขอโทษทีนี้เขาก็จะทำยังไงบางที เอ่อ เขาก็จะเอ่อ lay off นะ พนักงานแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นเนี่ย คุณก็จะเป็นคนแรกที่เขาเล็งอยู่เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเงินเดือนสูงแล้วก็ benefit อะไรต่างๆพวก vacation pay นะ ที่คุณจะได้รับเนี่ย ต่อปีเนี่ยคุณได้แบบว่าคุณได้หลายอาทิตย์เลยนะดูคุณได้จ่ายเนี่ย ทีนี้เขาก็ต้องมองที่คุณก่อนแล้วนะ แล้วบางครั้ง เอ่อพลังงานของไพ่ ห้าดาบไพ่หกไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่เอ่อคิงถือดาบเนี่ย เอ่อเจ้านายของคุณอาจจะใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรด้วยกันที่เอ่อคิดที่จะกำจัดคุณออกจากตรงจุดนี้ ซึ่ง จากหน้าไพ่เนี่ยผู้จัดก็มองเห็นแล้วว่าคุณก็เริ่มรู้แล้วก็เริ่มสังเกตได้แล้วว่า คุณถูกจับผิดแต่ว่าคุณก็ยังต้องการที่จะอยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ของคุณให้นานที่สุดแล้วคุณพยายามที่จะระวังตัวคุณเองอ่ะเพราะคุณเริ่มรู้แล้วว่า อะไรเกิดขึ้นกับคุณ นะแต่ทีนี้ว่า ในเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมี สถานการณ์บางอย่างที่ อาจจะต้องมีการเผชิญหน้ากัน นะในเรื่องทางตัวบทกฎหมาย คุณอาจจะถูก กลั่นแกล้งถูกกดดันให้ ออกจากตรงนี้หรือว่าถูกจับผิดถูกไล่ออกเนี่ย ในช่วงเวลานี้นะ เอ่อพลังงานของไพ่หกไม้เท้าเนี่ยคุณก็ทำหน้าที่ของคุณไปในเวลาเดียวกันคุณจะต้องเก็บข้อมูลเอาไว้ให้หมดจดเวลาจดสถานที่อะไรต่างๆ เพื่อเป็นหลักฐานเป็นข้อมูลในวันข้างหน้าถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะจับผิดคุณอาจจะหาวิธีไล่คุณออกจากงานเพราะว่ามันจะมีเรื่อง ทนายความเข้ามาเรื่องคนกลางที่จะมาช่วยรับมือกับปัญหา ก็ขอให้คุณมีสติแล้วก็อยู่ตรงนี้ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง แล้วถ้าเกิดว่ามีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าคุณไหวตัวทันนะ คุณลองไปปรึกษาทนายดูว่าการที่คุณจะออกจากตรงนี้ นะ หรือว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ คุณจะได้ผลประโยชน์อะไรบ้าง แต่ผู้จัดเชื่อว่าการที่คุณออกจากตรงนี้ คุณอยู่ตรงนี้มานาน คุณจะต้อง ได้เงินก้อนอะไรบางอย่าง คุณไปปรึกษาทนายเลย แล้วเขาจะให้คำแนะนำกับคุณ ผู้จัดก็ขอให้คุณนะโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้คุณช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ และถ้าท่านผู้ใดต้องการดูดวงเพิ่มเติม ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผู้จัด ผู้จัดก็ไม่ได้คิดค่าดูอะไร เพียงแต่ว่าคุณอาจจะ สนับสนุนผู้จัดด้วยการกดปุ่ม Super Thanks เนี่ยนะ แล้วคุณก็บริจาคตามศรัทธาของคุณ ก็ถือว่าเป็นการช่วยกัน เป็นการช่วยสนับสนุนรายการของผู้จัด แล้วก็ผู้จัดก็จะดูดวงส่วนตัวให้กับคุณ ก็ขอขอบพระคุณเอาไว้ล่วงหน้า แล้วหวังว่าเราคงจะได้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ